สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำฮอร์โมนไข่กัน ฮอร์โมนไข่หรือฮอร์โมนสังเคราะห์แสงนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ เพื่อให้มี การเจริญเติบโตนะครับด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ก็จะมีส่วนประกอบก็คือ น้ำปลาผงชูรสไข่นะครับหลักๆแล้วก็จะมีหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับที่หมักไว้แล้ว ส่วนหนึ่ง ก็วันนี้ขวดเยอะเลย น่าจะหลายสิบขวด มารับชม นี่ครับ เราผสม ไข่นะครับ10ใบ ผงชูรส5ช้อนโต๊ะน้ำปลา20ช้อนนะครับ หรือประมาณ15ช้อนก็ได้นะน้ำปลา 15-20 ช้อนก็ได้นะครับผมไม่ได้ใส่เต็มช้อนมากเนาะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเราจะใส่ ในน้ำ ขวดละ1ช้อนครึ่งครับ1ช้อนครึ่งนะครับ จะใส่ในขวดน้ำนี้แบบนี้นะฮะ1ช้อนครึ่งนะครับ หลังจากเราใส่เสร็จเดี๋ยวเราจะใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับตามไป นี่นะครับ เปลือกไข่เราก็ใช้นะครับ มาขยี้นะฮะเปลือกไข่ขยี้ขยี้ นะให้แหลกๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยว ขวดไหนไม่พอก็เติมไปได้ครับ ก็ใส่ทุกขวดก็ได้นะ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้แต่ความจริงแล้วมัน ประกอบไปด้วยแคลเซียมเนาะเปลือกเนาะ ก็มีประโยชน์ครับ ใส่ไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ครับ ยังไม่ได้เขย่านะครับตอนนี้ใส่ไปแล้วเดี๋ยวจะใส่หัวเชื้อนะครับ ใส่หัวเชื้อ10 มิลลิลิตรนะฮะ10 ซีซีทุกขวดเลย นะครับเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อว่าขวดไหนจุลินทรีย์น้อยเนาะก็ให้จุลินทรีย์ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับไปเป็นหัวเชื้อ ทำให้สีของน้ำจะกลายเป็นสีเดียวกันหมดเลยฮะสีออกแดงๆต่อไปเป็นการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่ปริมาณ30 ซีซีนะ2ช้อนโต๊ะ ต่อ1ขวดเนาะ เราใส่ฮอร์โมนไข่ไปก่อนนะครับ ช้อนครึ่งนะแล้วเราก็ใส่ หัวเชื้อไป2ช้อนนะครับ ทำอย่างนี้ทุกขวดนะครับทำอย่างนี้ไปทุกขวดนู่นเลย นะทำทุกขวดเลยโอเคครับ นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผสมนะครับ ไข่ ผงชูรสน้ำปลา ผสมกับหัวเชื้อ สังเคราะห์แสงนะครับ สรุปก็คือไข่1ใบนะครับ ผงชูรสครึ่งช้อนน้ำปลา2ช้อนนะครับ แล้วก็ ฮอร์โมนสังเคราะห์แสง2ช้อนโต๊ะหรือ30 ซีซีนะครับต่อ1ขวดนะครับ ลองไปทำกันดูได้ครับผมไม่หวงๆ